Morning ค่ะทุกคน ผักที่ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเราก็เอามาทำผัดผักนะคะ ที่ไปช้อปปิ้งที่ตลาดยิ่งเจริญมาเนาะ นี่ก็จะได้แบบนี้เลย ก็จะเน้นแบบจืดๆนะคะ แล้วก็อาจจะดูไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่นะ <laughs> เน้นจืดๆนะคะ น้ำนะคะ ไม่ใส่น้ำมัน แล้วก็มีไข่ต้มนะคะ กินกระทะข้าวสวย แต่เราไปกินกันเลย
ทานข้าวเช้านะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไป ขายของที่นะคะที่หน้าร้านนะคะ เดี๋ยวเราจะไป vlog กันหน้าร้านด้วย Good morning นะคะทุกคนสิ่งที่จีนกินก็คือ diet ลดความอ้วนนะคะ เห็นไหม ฟักทองกับข้าว ทานข้าวกันค่ะ
ใช้ได้อยู่นะ แบบ ไม่จืดไม่เค็มไม่หวานเท่าไหร่บรอกโคลีนะคะมีไข่ต้มด้วยโอเคเดี๋ยวไปทานข้าวก่อนนะแล้วเจอกันใหม่
มาค่ะ มาแต่งหน้ากันอันนี้หน้าสดแม่ค้าเองไม่ต้องกลัวไปนะคะ วันนี้จะแต่งหน้าก่อนขายของนะคะ เพื่อเป็นการไม่ให้ลูกค้ากลัวเราจนเกินไปนะคะ ก็จะแต่งหน้ากันแล้วก็คุยกันไปด้วยนะคะ ก็เราก็วันนี้นะ ความรู้สึกที่ทำ vlog วันนี้คิดว่า จีนจะทำ vlog นี้เป็น vlog สุดท้ายแหละของการ move on นะคะ อันนี้คือตัดจบเลย คือจีนรู้สึกว่าในระหว่างที่จีนเริ่มทำตั้งแต่ อี พี หนึ่งถึง อี พี สุดท้ายเนี่ยจำไม่ได้ว่า อี พี เท่าไหร่ <laughs> ถึง อี พี เนี้ยแหละ คิดว่าจะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะคะ ในการตัดจบจะไม่ทำอีกแล้ว ถ้าจะทำก็จะไปทำอย่างอื่น ที่ไม่ใช่ move on แล้ว เพราะรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่สำหรับชีวิตขนาดนั้นแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งนี่คือนิมิตหมายที่ดีมาก เพราะว่ากลายเป็นว่าเราไม่ได้ให้ความสำคัญหรือไม่ได้ให้ความใส่ใจกับเรื่องความรักขนาดนั้นแหละ แสดงว่าเราก็ดีขึ้นประมาณหนึ่งนะคะ ก็สิ่งที่สำคัญตอนนี้ที่จีนโฟกัสเลยก็คือเรื่องเรื่องการทำงานจะเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ ตอนนี้ นะคะ ก็อย่างเช่นมาร้านเนาะดูแลร้านนะคะ ใครที่อยากมาช้อปปิ้งมาได้นะ มาช่วยมาช่วยมาช็อปกันได้หรือมาเจอกันได้นะคะ ร้านเนี้ยพูดเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะร้านเนี้ยเป็นร้านที่ ตั้งใจที่จะขายแค่บัลเล่นะคะ รุ่นแรกเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู เมื่อก่อนจีนจะทำบัลเล่ขายนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แล้วก็ตีเป็นแบรนด์ของตัวเองขายออนไลน์นะคะ แล้วก็พอมันขายได้ระดับหนึ่งอ่ะ จีนก็เลยแบบอยากจะหาหน้าร้านเปิดอะไรเงี้ย แล้วก็ขายแค่บัลเล่แต่สรุปว่าเออในพื้นที่ตรงเนี้ย ลูกค้าไม่ได้ชอบบัลเล่อย่างเดียว เราก็เลยต้องขายอย่างอื่น แล้วก็เรื่องราคาเรื่องเรื่องราคาเป็นเรื่องสำคัญมาก เมื่อก่อนขายราคาพันกว่าบาท สองพันกว่าบาทนะคะ ทีนี้ลูกค้ามีกำลังซื้อนะ บางบางคน แต่มันไม่สามารถทำจำนวนได้ เพราะว่าลูกค้าที่มีกำลังซื้อตรงนี้ เขาก็ไม่ได้ซื้อตรงเนี้ย เขาก็ไปซื้อตรงอื่น มีหลายที่เขาซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะ กลายเป็นว่าตรงเนี้ยกลายเป็นว่าลูกค้าที่มี กำลังซื้อในระดับที่ อุ๊ย อุ๊ย เยอะไปเปล่า ลูกค้าที่มีกำลังซื้อในละในเรทราคาเนี้ยกลายเป็นว่าทำให้เราจะต้องดาวราคาลง ไม่งั้นเราอยู่ไม่ได้นะคะ ฉะนั้นใครที่อยากได้สินค้าราคาถูกและดีนะ พูดเลยว่าให้มาซื้อตอนเซลล์นะคะ ช่วงนี้ลดอยู่จากตั้งแต่วันนี้เลยที่คุณลูกคุณลูกค้าฟังอยู่นะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนะคะ เป็นการ down price ลงมาเพื่อให้ลูกค้าแบบช็อปได้สะดวกยิ่งขึ้นเนาะ เราก็เข้าใจเนาะว่าเศรษฐกิจเป็นแบบนี้นะ เข้าใจลูกค้านะคะ แล้วก็เข้าใจตลาดด้วย จริงๆก็ไม่ได้เก่งแบบการตลาด ทำตลาดก็ไม่ได้ success เท่าไหร่นะคะ คือไม่ได้เก่งเท่าไหร่ ใครอยากสอนสอนได้นะ เออ อยากสอนเราสอนได้หมดเลยค่ะ รับฟังค่ะ การตลาดก็ไม่ค่อยเก่ง ฉะนั้นเรื่องร้านก็จะไม่ค่อย ในความรู้สึกจีนจีนรู้สึกว่ามันยังก็ไม่ยังไม่ค่อย success เท่าไหร่จริงๆ อยากให้มันไปได้ดีกว่านี้นะ ใครนะคะ ฉะนั้นใครที่อยากได้รองเท้านะ ใครที่อยู่ย่านสายไหมนะ วัชรพลเพิ่มสินหทัยราษฎร์บางเขนคูคตนะคะ อยากได้สาวๆอยากได้รองเท้าออกงานไปงานแต่งนะคะ มาเลยที่ร้านเราราคาถูกด้วยนะ ราคาดีมากราคาถูกด้วยนะ ตาก็มันคือตานี้พยายามบำรุงแล้วนะ แต่ว่ามันก็ยังดำอยู่ดีอะงง จีนก็ใช้ทั้ง blush on ทั้งสี blush on แล้วก็อันนี้คือ vlog แต่งหน้ามาขายของนะคะ ส่วนเรื่องความรักนะคะ ตั้งแต่เริ่ม vlog นี้เลยนะคะ vlog ตั้งแต่เริ่ม vlog มาเลยก็คือ ถ้าใครเข้าไปดู vlog แรก จะเห็นเลยว่าจีนแบบสภาพแบบจมอยู่กับจมอยู่กับบนเตียงอะร้องตื่นขึ้นมาร้องไห้แล้วก็หลับไป ตื่นขึ้นมาอีกทีร้องไห้อีก แล้วก็หลับไปนะคะ ซึ่งเป็นสภาพที่แบบว่าทำให้คนที่เรารักอะเสียใจ คือจีนต้องแบบไลน์ไปขอโทษแม่เลยว่าแบบเฮ้ยแม่ขอโทษนะที่แบบที่ที่แบบเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย แม่ก็แบบให้กำลังใจนะคะ ว่าแบบ อืม เราเสียใจได้เสียใจไปเลย แต่เราก็ต้องเรียนรู้นะ แล้วก็ลุกขึ้นมา ให้แข็งแกร่งกว่าเดิมอะไรเงี้ย ฉะนั้นเราต้องเข้มแข็งเพื่อคนที่ไม่ทิ้งเราไปไหน เราต้องเข้มแข็งเพื่อที่คนที่ทิ้งไม่ทิ้งเราไปไหน จะได้ happy มีความสุข นี่ต้องไปแลกตังค์ด้วยเนี่ย นี่เป็นคนปากแห้งมากเลยอ่ะแบบปากแห้งมากๆนะคะ ไม่มีอะไรช่วยได้ แต่งหน้าให้ลูกค้าไม่กลัวเรานะคะ เป็นการให้เกียรติลูกค้าด้วย เห็นไหมทุกคน จีนบอกแล้วว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ซึ่งจีนใช้เวลาประมาณอาทิตย์เดียวเองมั้ง จากวันแรกที่ hurt ร้องไห้ ตาบวม เสียใจวันนี้ไม่ร้องแล้ว แล้วก็ โฟกัสอย่างอื่น ชีวิตเรามีหลายเรื่องที่แบบให้ ให้ทำนะคะ ให้เรียนรู้ให้แบบมีหลายอย่างอะที่เราจะต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเราด้วย มีหมาของเราอีก หมาที่สุดน่ารักของเรานะคะ ฉะนั้นแล้วจินอยากจะฝากเนาะถึงใครที่เข้ามาชมเนาะอาจจะงงว่าเฮ้ยอะไรอยู่ดีคนนี้มาพูดอะไรนะ คือสืบเนื่องมาจากความเดิมตอนที่แล้วนะคะ จีนทำ vlog เกี่ยวกับการอกหัก เพราะตอนนั้นรู้สึกเศร้ามาก เศร้ากับการที่ เลิกกับแฟนนะคะ แล้วก็เลยเราก็เลยแบบทำ vlog บันทึกความรู้สึกตัวเองเอาไว้ ในแต่ละวันนะคะ วันนี้น่าจะเป็นวันที่เก้าแล้วมั้งเก้าวันในการทำ vlog นี้นะคะ ซึ่งจะเดี๋ยวเดี๋ยวจีนจะเปรียบเทียบไปดูระหว่างวันแรกกับวันวันนี้ ซึ่งมันเปลี่ยนไปมาก ฉะนั้นใครที่เข้ามาดูแล้วคิดว่าเออ เศร้าอยู่อย่างเงี้ย ดูดูไม่ไม่อยากให้ดูจีนเป็นตัวอย่างเลย ให้ดูเป็นกรณีศึกษาละกันว่า เฮ้ย ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปได้หมดเลยอะแม้แต่ตัวเรา เมื่อเมื่อเมื่อ เมื่อแปดเก้าวันที่แล้วอะเรา hurt มากเลยอะ วันนี้เรา hurt แต่ก็ hurt แค่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย คือแม้แต่ตัวเรายังเปลี่ยนเลย แล้วเราจะไปคาดหวังให้ใครไม่เปลี่ยนสำหรับความสัมพันธ์น่ะ มันเป็นไปไม่ได้นะทุกคน เพราะความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้เสมอ ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนหรือแน่นอนเลย สักวันหนึ่งเขาก็จะต้องตาย มันก็คือการจากลาชนิดหนึ่งเหมือนกันนะ ใช่ไหม สักวันหนึ่งทุกคนก็ต้องจากไป ไม่วันใดวันหนึ่งเราก็ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ เป็นเรื่องปกติของมนุษยชาติ มนุษย์เนี่ยเกิดขึ้นมาหลายพันปีมากเลยอะแล้วทุกคนน่ะก็เคยเจอเรื่องนี้ ฉะนั้นไม่อยากให้ใครแบบเศร้า แล้วคิดว่าแบบทำไมฉันจะต้องเจอเรื่องแบบนี้ ทำไมฉันต้องเจอคนไม่ดีแบบนี้ โอเค คุณเจอคนไม่ดี คุณเรียนรู้กับมัน แล้วคุณก็ เดินออกมา และเรียนรู้ว่า อ๋อ คนไม่ดีมันเป็นแบบนี้ ฉะนั้นคนไม่ดีหนึ่งสองสามสี่เนี้ย คุณคุณลักษณะที่ไม่ดีเนี้ย กับคนต่อไปอ่ะจะต้องไม่มีแบบนี้ คือเหมือนเอาบทเอาเอ่อ สิ่งที่เจอมาเป็นบทเรียนแล้วก็เรียนรู้เพื่อที่จะพัฒนาชีวิตตัวเองต่อ ให้ตัวเองก้าวเดินต่อไป เป็นคนที่ดีกว่าเดิม เป็นบทเรียนที่ดีกว่าเดิม จริงๆ เราต้องขอบคุณนะ คนที่เข้ามา ไม่ว่าคนไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่คือเข้ามาเพื่อเสริมสร้างบทเรียนให้กับเราอะว่าแบบโอเคอ๋อเป็นแบบนี้ใช่ไหมงั้นคนต่อไปหรือใครก็ตามแต่ที่ที่ฉันจะเจอเรื่องประมาณนี้ ฉันจะรับมือมันกับมันได้ดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย โอเค จีนอยากจะให้กำลังใจทุกคนเนาะที่ อกหักที่เศร้านะ ก็ ถ้าเศร้าก็เศร้าได้เลยค่ะ อยากร้องไห้ แสดงมันออกมาได้เลย ไม่จำเป็นต้องเก็บกดเอาไว้ หรือหาทาง เอ่ รับมือกับความเศร้าของตัวเองในวิธีต่างๆนะคะ ก็อย่างเช่นบางคนนะเขาก็จะเขียนเขาเรียกว่าอะไร เขียนเป็นไดอารี่การจริงๆการเขียนเป็นเรื่องดีนะ เพราะว่ามันจะทำให้เราคิดวิเคราะห์ แล้วก็เขียนมันลงไป มันจะทำให้เราสรุปใจความหรือเรื่องที่เราอะเจอมานะคะ เป็นบทสรุปว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้ แล้วเราก็จะได้คำตอบว่าอ่ะเรื่องทั้งหมดมันเป็นแบบนี้แล้วยังไงต่อแล้วเราก็ move แล้วเราก็ move on แล้วเราก็เดินต่อไปมีชีวิตที่ดี happy นะคะทุกคนอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันแล้วกัน ไม่อยากให้ไม่อยากบอกให้ใครสู้อ่ะเพราะว่ารู้ว่าทุกคนสู้มาโดยตลอดสู้มาอยู่แล้วอ่ะเออก็อยู่แค่อยากบอกว่าเออมีจีนที่อยู่เคียงข้างอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน พร้อมรับฟังทุกคนนะคะ ถ้าใครที่อยาก inbox เข้ามาคุยก็เข้ามาคุยได้นะคะ มีเอ่อถ้าตอบช่วยเหลือได้ช่วยเหลือทางด้านแบบแนวคิดคำตอบอะไรเงี้ยก็จะจะจะตอบให้นะคะ แต่ว่าอันไหนที่เกินความสามารถนี่อาจจะแบบแนะนำว่าเอออาจจะพบผู้เชี่ยวชาญอะไรอย่างเงี้ยดีกว่านะคะ โอเค งั้นไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อันนี้จะเป็น vlog สุดท้ายแล้ว จะไม่ทำ vlog move on อีกแล้ว เพราะว่าฉัน move on ได้แล้ว บ๊ายบายค่ะ